กันยายนเดือนบุพการี มีโอกาสก็มาเจอกัน ร่วมสบตาดวงตะวันกันทุกปี คุยกับคนสำคัญวันละครั้ง มูลนิธิสื่อตะวันคืนแผ่นดินให้ป่า วันอังคารที่ เก้า กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้เดือนสองเดือนที่ผ่านมา ครูเคยพูดเอาไว้ในบางคลิปบางชุด บ่อยๆว่าเดือนหน้าซึ่งมาถึงวันนี้ก็เป็นเดือนนี้คือผ่านเข้ามาตั้ง แปดเก้า วันแล้ว คือเดือนกันยายนนี้ เป็นเดือนบุพการีของเราชาวเพื่อนพัดไตรสิกขาทุกคน ราชโอรส บางคนบางส่วน คือศิษยานุศิษย์ที่ถือว่ามีครูโบราณอาจารย์ผู้น้องอาจารย์มหาอำนวย อันได้แก่ตัวครูซึ่งปัจจุบัน นายตะวันประธานที่ปรึกษาบริษัทสำนักพิมพ์สื่อตะวันจำกัด ประธานผู้บริจาคทรัพย์เริ่มแรก ให้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันขึ้นมาทำปณิธานคืนแผ่นดินให้ป่า คืนป่าให้ธรรมชาติ คืนดินน้ำอากาศอันสะอาดบริสุทธิ์สมบูรณ์ ให้กับสรรพสัตว์ในรูปแบบที่ป่ากับคนอยู่ปนกันไป แล้วรับเป็นประธานกรรมการชั่วคราว เพราะยังไม่มีใครเป็นประธานถาวรหรือแท้จริงได้ แต่ก็ชั่วคราวยาวนานมาตั้ง แปดปีกว่าแล้ว ยังหาคนที่จะเป็นประธานจริงๆไม่ได้ ก็เลยต้องยังเป็นครูผู้รับเป็นประธานชั่วคราวไปก่อน จะจนกว่า ตัวเองจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ดูๆไป นี่ใครที่ให้ครูเป็นบุคคลสำคัญ ผู้นั้นก็ย่อมจะต้องให้ความสำคัญต่อไปอีกจนถึงคนสำคัญของครูด้วย อย่างที่ครูพูดเสมอว่า ต้นก็ต้องมีราก เป็น ที่มาที่ ทำให้เกิดกำเนิดมา ถ้าไม่มีรากก็ไม่มีต้น ไม่มีต้นก็ไม่มีกิ่งก้าน ใบดอก ออกผล อันนี้เป็นธรรมดา ถ้า นับถือว่าครูเป็นต้นก็ต้อง นับถือ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นรากของครูด้วย แล้วบังเอิญ หรือเป็นความมหัศจรรย์ที่ ที่สำคัญที่สุดคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้สำคัญที่สุด ของ เรากลุ่ม เพื่อนพัฒไตรสิกขาหรือราชโอรส บางคนบางส่วนนี้ ล้วนแต่เกิดเดือนกันยายน ทุกคน <coughs> ทุกรูปทุกองค์ องค์แรก ก็คือหลวงปู่เจ้าคุณพระวิเชียรมุนี ประดุงกิจกิติธโร อดีตพระครูบริหาร ขานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอขานุวรรักษบุรี ปัจจุบัน พระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ ขึ้นเป็นเจ้าคุณพระราชาคณะ ที่พระวิเชียรมุนี ท่านเกิดวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาถึงปีนี้ มีอายุ เก้าสิบสาม ปีแล้วยังแข็งแรงอยู่ โดยมีอาจารย์ผู้พี่ พระมหาน้อมนมการี เปรียญธรรมเจ็ดประโยคเจ้าคณะอำเภอ บึงสามัคคีกลับมาอยู่ เป็นผู้อุปถากรับใช้ใกล้ชิด ที่วัดพัฒนราชบำรุงจังหวัดกำแพงเพชร นี่ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่ เราชาว เพื่อนพัฒไตรสิกขาหรือว่าราชโอรสบางคนบางส่วน แล้วปัจจุบันก็คือคนสำคัญมูลนิธิสื่อตะวันนี่แหละ ทุกคนก็จะต้อง นับถือว่า บุคคลสำคัญทั้งสามท่านสามรูปสามองค์ดังที่จะพูดถึง ในคลิปนี้นั้น ท่านก็เป็นคนสำคัญของเราด้วย เพราะท่านเป็นบุคคลสำคัญที่สุดในชีวิต ของ ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน ดังนั้น คนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันถ้าให้ความสำคัญแก่ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน ก็ควรจะต้องเลยไปจนถึง ผู้เป็นบุพการีของผู้ก่อตั้งด้วย ถ้า ใครพอจะไปได้ วันที่ ยี่สิบหก กันยายนทุกปีก็ให้บ่ายหน้า ไปที่วัดพัฒนราชบำรุงจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อได้กราบ หลวงปู่เจ้าคุณพระวิเชียรมุนีดังกล่าว ในปีนี้ออกตัวไว้ก่อนสำหรับครู ที่ทุกปีผ่านมาถ้า ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ติดธุระจำเป็นจริงๆครูก็ไม่เคยขาดนั้น แต่ปีนี้ ตรงกับวันที่หมอนัดไปตรวจ ดู ความ <coughs> เอ่อหรือดูสภาพดูติดตามอาการ ระบบทางเดินหายใจของครู เรื่องปอดเรื่องหลอดลม แล้วก็ไม่อยากจะ ไปเปลี่ยนนัดหมอเขา เพราะเราเป็นแค่คนไข้เล็กๆคนหนึ่ง จะไป เปลี่ยนนัดเขาก็ ไม่อยากจะทำแล้วก็เชื่อว่า หลวงปู่เจ้าคุณท่าน เข้าใจและถ้าไป เปลี่ยนนัดหมอเพียงเพื่อ จะไป งานสำคัญของท่านท่านก็คงจะบอกว่าไม่จำเป็นดอกลูกเอ้ยหลานเอ้ย มาวันอื่นก็ได้ท่านก็จะต้องพูดอย่างนี้อยู่แล้ว ก็เลยเป็นว่าปีนี้ครู คงไม่ได้ ไปร่วม เก้าสิบสาม ปีหลวงปู่เจ้าคุณพระวิเชียรมุนี ส่วนหลวงกงหลวงเตี่ยพระมหาการกาญจนรังสีปริยัติธรรมแปดประโยค ต้น หรือปฐมาจารย์ บาลีของ กลุ่มเพื่อนพัฒน์ ไตรสิกขาและราชโอรสบางคนบางส่วน ท่านเกิดวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง นับมาถึงปีนี้ก็ หนึ่งร้อยหก ปีแล้ว แต่ท่านมรณภาพไปก่อนตั้งแต่ตอนที่ท่านอายุ แปดสิบห้า ปี ปัจจุบัน ผู้สืบสาน สำนักต่อมาก็คือพระเดชพระคุณ พระเทพปัญญาภรณ์ฤทธิตเวทีปริยัติธรรมเก้าประโยค อดีตรองเจ้าคณะ ภาคสี่รองประธาน บริหารกลาง โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า เจ้าอาวาสวัดตากฟ้าพระอารามหลวงท่านเป็นผู้สืบทอดมา ดังนั้นใครพอมีเวลาก็ทุกวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนทุกปี ก็บ่ายหน้าไปที่ วัดตากฟ้า ไปกราบ ท่าน เจ้าคุณ หรือท่านอาจารย์พระมหาฤทธิ์ ที่เราเคยคุ้นเคย เคารพนับถือท่านมานั่นแหละ ส่งต่อไปถึง หลวงกงหลวงเตี่ยพระมหาการกาญจนรังสีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรา นี่อีกท่านหนึ่งซึ่งสำคัญถัด รองลงมาจากหลวงกงหลวงเตี่ยพระมหาการ ของพวกเรากลุ่มเพื่อนพัดไตรสิกขาหรือราชโอรสบางส่วน เพื่อนพัดไตรสิกขานั้นทุกคน ก็คือ ถ้าสมัยนั้นก็พระอาจารย์มหาพิมยานวีโรปริญญาธรรมหกประโยค ปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยมคธอินเดีย ปัจจุบันท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ รองสมเด็จพระพรหมเสนาบดี ปริญญาเอกกิตติมศักดิ์ ดุษฎีบัณฑิตทั้ง จาก มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมหามกุฏราชวิทยาลัย ท่านเกิด วันที่ สิบหก กันยายน <laughs> ส่วนพศไหน บวกลบกันเอาเอง ทั้งที่ครูเพิ่ง ไปอดหลับอดนอนมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อทำหนังสือประวัติของท่านหนังสือ อนุสรณ์ แปดสิบ ปีพระพรหมเสนาบดีแบ่งเบาภาระ ท่านเจ้าคุณพระวิมลวัฒนคุณ หรือที่ กลุ่มศิษย์ของเรารู้จักดี คือ หลวงพี่ มหาสมดีคุณธรรมโมปริญญาธรรมเจ็ดประโยคนั่นแหละ ครูก็เพิ่งไป รับใช้พระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์แบบหามรุ่มหามค่ำตลอดสัปดาห์ จะว่าลับหลังก็ได้ <laughs> เพราะไม่แม้แต่ เข้าไปกราบพระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์ ด้วย ความที่งานหนังสือ มัน ลัด <laughs> คือมันพลาดไม่ได้ มันฉุกละหุกเต็มที ถ้าจะให้ทันวันงานก็ แทบจะเรียกว่า <laughs> สละชีพกันเลยอย่างนั้น ทั้ง อาจารย์เจ้าคุณสมดี ทั้งตัวของครูโบราณอาจารย์ผู้น้องอาจารย์อำนวยนี้ก็ พากัน หลวง พี่มหาสมดีหรือ ท่านเจ้าคุณสมดีก็จำวัดแค่ คืนละสองสามชั่วโมง <laughs> อาจารย์ มหาอำนวยอาจารย์ผู้น้องครูโบราณซึ่ง มีปัญหาด้าน สุขภาพเกี่ยวกับทางเดินหายใจนี่ ก็ยังจะต้อง นอนแค่วันละ สองสามชั่วโมงหรือไม่เกินสามสี่ชั่วโมงมาตลอดสัปดาห์ อาการก็แย่อยู่เหมือนกันวันนี้ก็ยังแย่อยู่ จนได้ออกตัวกับ ท่านเจ้าคุณสมดีเอาไว้ว่า บางที วันงานแปดสิบปีของพระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์ โยมอาจจะ ให้ ผู้จัดการแล้วก็ รอง ประธานบริษัทสำนัก พิมพ์สื่อตะวันจำกัด คนใหม่ <laughs> ซึ่งเป็นภรรยาของผู้จัดการใหญ่นั่นแหละ เป็น ลูกสาวคนโปรดของพระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์อยู่ด้วยในปัจจุบัน ไปเสนอหน้าแทน <laughs> เพราะถ้าเพียงแค่สองคนนั้น ไปให้พระเดชพระคุณ เจ้าคุณอาจารย์เห็นท่านก็จะรู้เองว่าเออ ไอ้หน่วยมัน มาแล้ว <laughs> ถึงตัวมันไม่ได้มาเสนอหน้าแต่ว่า มันก็ให้คน มาแทนแล้วอย่างนี้เป็นต้น ก็ได้บอกกับ ท่านเจ้าคุณสมดีเอาไว้เพราะดูท่าสุขภาพร่างกายของ โยม จบจากปิดเล่ม <laughs> ต้นฉบับหนังสือพระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์ แปดสิบปีพระพรหมเสนาบดีนี้แล้ว กลับสวนจันทร์ <laughs> มีหวังจะสุดแน่ๆ อาจจะ มาร่วมในวันงานไม่ได้ เนี่ยก็เล่าเอาไว้ว่า ศิษย์กลุ่มเพื่อนพัดไตรสิกขาหรือราชโอรสบางคนบางส่วนนั้น วันสำคัญเดือนสำคัญอีกวันหนึ่งเดือนหนึ่งก็คือวันที่สิบหกกันยายนของทุกปี ใครพอมีโอกาสก็บ่ายหน้าไปที่วัดปทุมคงคากรุงเทพมหานครกัน ส่วนสบตาดวงตะวันที่ครูนัด <laughs> ปีละสามครั้งอันนั้นก็หวังว่า ทุกคนจะสละเวลาหาโอกาส ไปร่วมสบตาดวงตะวันกับครู สักปีละครั้งก็ยังดี จากนี้ไปถึงวันที่ครูตายก็ไม่รู้ว่าจะอีกกี่ปี ถ้า อย่างมาก ได้เจอกันสักปีละครั้งก็ คงจะได้เจอกันไม่เกินห้าปีสิบปี หรือดีที่สุดก็ไม่เกินยี่สิบปีแน่ๆก็คือยี่สิบปีครั้งแน่ๆใช่ไหมอันนั้นคืออย่างดีที่สุด ดังนั้นก็หวังว่าคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันศิษยานุศิษย์ของครูโบราณอาจารย์ผู้น้องอาจารย์อำนวยจะไม่พลาดกันนะครับ